ครับวันนี้สรรหาแต่แดกเราจะมาทำไก่รวนปลาร้าง่ายๆตามสไตล์ไปสรรหาแต่แดกนะครับ วัตถุดิบมันจะมีไก่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ปลาร้าครับ ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ขอเป็นปลาร้าเดี๋ยวต่อไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งกระทะ ไก่ไปรวนเลยครับ ครับแล้วก็ตามด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับแล้วก็ผัดไปครับ ครับเดี๋ยวเราจะรวนให้แห้งกว่านี้สักหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ครับเดี๋ยวพอได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ ตามใจชอบครับชอบปลาร้าเยอะก็ใส่เยอะ เดี๋ยวผัดให้แห้งสักหน่อยครับ ครับไก่รวนปลาร้าลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์
ข้ามหมดก่อน ระหว่างคน